จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่ก็คือแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือนตอนที่จริงๆในตารางคือน้องมีไลฟ์ Life, กับทีมหยุดฝนกิ่นสนิทมานะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรเงี้ยซึ่ง ก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วคุณพี่เต๋ากับพี่แวนเงี้ยคะว่าตอนนี้น้องแบบว่ามันติดภารกิจอยู่กับทางออสอนออะไรเงี้ยซึ่งเราก็อา้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับกว่าจะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้นพอเราไลฟ์เป็นเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณหนึ่งสองชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะก็ยังยังเงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยาก อยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องน้องน่วยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบเออมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่เพราะว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วย III. อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตกน้นอาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะจนออใกล้ๆแต่เชา้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลา เท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเราไป้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตีสี่น้องก็ไปทางสอนอแล้วก็ได้ลงมาถึงประจําวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยโตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่ที่ที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมีฉาชีพในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันขู่กมเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องว่าเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบืนน้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการประทะก,กับอะไรเพียงแต่ว่ามิชาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะบอกว่าเป็นตำรวจเอ่อไฟเบอร์ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า ว่า,าคุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทําอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นวิชาชีพที่มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยการเป็นจำนวนเงิน4ล้านบาท ใช่ค่ะแสดงว่าตอนนี้เราได้คุยกับนับเรียนถามเขาว่าเขาบ็นว่าเขาว่าสิ่งที่ยังไงบ้างก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเล่นเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบดูแบบเท่ากันก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่าเหมือนพึ่งจะได้กลับพึ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบปีห้าแสดงว่าระหว่งางตอนนี้คุยไปเราก็รอว่า น้องเขาจะอะไร่าเป็นห่วงเขาเาเขาติดง <Yeah. S 2> คือเราทําอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าว่าว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอ่ะจ,จะตอบตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจออนไลน์แล้วก็เลยแต่ว่าจะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นระยะ mm. เป็นระยะว่า น้องเอ่ออยู่ตรงเออ่ทำอะไรอยู่อยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เหมือนที่เรียนบอกไปเขาบ่านเขาเริ่มเลยที่ทำธุริจเขาเริ่มมาจากที่ไหนก็หลายคนมองว่าตั้งสี่ด้านว่าเริ่มมาจากที่ไหนเหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการเอ่อฟอกเงินใดๆประมาณนั้นเหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับ เรื่องของคดีการครอบเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆก็ว่าเปิดบัญชีมาอะไรประมาณนั้นแหละคะ่ะใช่ส่วนตัวน้องหนูก็อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนส่วนลึกจริง,รงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจราจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่ะคะ่ะแสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอ,เอนเลยตั้งแต่ คุนอละเพอไข่าวตัวหีกใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะว่าไม่มีใครรู้ชัดเลยว่าว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับกับทางพี่แวนกับทาง AR อาะไรเงี้ยว่าเูว่าเดาไปนู่นเดาไปนี่เดาไปนั่นเอ้มันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี ใช่ค่ะปลอดภัยดีเพือนเนี่อกเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนาะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องอะไรให้ให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเสร็จสับภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรหรือแล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวฉลองเองอาจจะมา แถลงข่าวีทีหนึ่งก็ได้ถึงรายละเอียดก็น่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมี่ฟามู้สึกไหมว่าขนาดคนมีชื่อเสียงก็ยังโดนหนูเคยหนูเคยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออใช่คุณิงฟ้าไหมคะบอกว่าเรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยกับคดีชอบโกงฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ย ก็เลยแวบ,บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเพราะว่าชื่ออะไรทําหน้าที่อะไรอยู่ที่สอนอนไหนก็ถามประมาณสารอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดละแต่ว่าสารอบนี่คือตอบไปตรงกันก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์เบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่สันคุยว่าให้พี่สันพี่ันคุยอะไรก็วอก ว่าไอ้คุณพี่อะไรเงี้ยก็ตั้งภาษาเขาอะไรเงี้ยแล้อเราเสียงคุณพี่หล่อเนาะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยอ้าวทำไมหัวเราะนไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลยใช่แสดงว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมดหนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเราเออ่ ไม่ต้องันต้องใจเย็นๆจร,จริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอท้าหอให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทํางาน,นของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขา ถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยมันมันปรบาบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมัน แล้วแลวมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในะช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3ชั่วโมงที่แล้วเพื่มีเพื่อนทิ่งโสต์ว่าเข้าไปตรวจลิง์กอะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไปสองแสงบนบาทใช่ใช่ใช่ม,ใชมันมันมันเยอะมากจริงๆค่ะก็ะอยากให้ทุกคนคือดา่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนมล้วก็พี่า,าต้องระวังตัวแล้วก็คนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก,ก็โดนไปติดกนันอย่างเงี้ยหลังหลังมัแค่จะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอรอของทางทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังหลังก็เรื่องที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรก็คืออาจจะ ดึงเสียงเราไปจัดแปลงหรือไปอะไรอย่างนี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะเด็กแสดงว่าหลังจากนี้ไปดูที่นบจัดกบอกาอาจจะมาไ้เพราะหลายคนก็จะดีกว่าไปดูที่จะได้ดู่ก้ก็ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยังตื่นตระหนกตื่นตนกด้วยใช่เราเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณนตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วยได้ค่ะ